สวัสดีครับ ตกแลงมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
พาคนน้อยมาหาหมอฉีดยากันไว้ครับ
อีแม่มาฉีดยาก็เลยสิฉีดนำ
ป้องกันไว้ครับ
มื้อนี้ขออนุญาตนะคะมาหาหมอเพราะว่ารู้สึกตื่นขึ้นแล้วเจ็บคอบ่ค่ะไอพร้อมก็เลยเดี๋ยวฉีดยารัดไว้เพราะว่ามื้ออื่นต้องเดินทางไป กรุงเทพแล้วนะคะไปถ่ายคายอ้อ เดี๋ยวไป จะขอหมอฉีดยาเลยเป็นบ่เป็นก็ตามต้องฉีดเพราะว่า
<chuckles> กันไว้ครับ กันดีกว่าแก้
เป็นเพลียพร้อม
เพราะว่า เป็นกันเบิดเรือนต้อง save ไว้ก่อนครับผม กับคลินิกอันนี้อยู่บ้านครับ อยู่ใกล้ๆบ้านอันนี้อยู่บ้านขวาว เคยเซาประจำนะครับ แต่กี้คนน้อยเป็นไข้ก็มาฉีดนำคลินิกนี่แหละครับ แป๊บเดียวเข็มหนึ่งก็หาย บ้านขวาว บ้านขวาวตำบลขวาว อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น้องมาออดิชั่นนะครับ เป็นหมู่บ้านที่น้องมาออดิชั่น ซึ่งห่างจากบ้านโนนแพง กิโลเดียวครับผม1 กิโลเมตร โอ้ยรถก็มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ฝอย <chuckles> บ่มีเวลาได้ล้าง มื้ออื่นจั่งสิล้างดูดฝุ่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ทำความสะอาดเช็กก่อนครับก่อนเดินทางมื้ออื่น ลงกรุงเทพโอ้ย เดินทางไกลยาวๆอีกแล้วครับผมมื้ออื่น ไป ภารกิจหน้าที่ครับ ต้องรับผิดชอบ ครับ หว่างแลงก็ พาผมกับพ่อใหญ่เนาะครับ พากันมาฉีดยาแล้วผู้ละเข็ม ผมมาก่อน ย้านพ่อใหญ่ค่ำแม่แหม่มคาเฮ็ดกับข้าวอยู่ ก็เลย แล้วแม่แหม่มเรียบร้อยแล้วก็เลยพาแม่แหม่มกับ คนน้อยมานะครับ ศาลา <coughs> มื้อสองมื้อว่าหั้นผมบ่ได้ถ่ายคลิปโอ้ เพลียหลายครับกลางคืนยามมื้อแลง เฮ็ดมาลัยแล้วก็ กินยา กินข้าวกินยาแล้วก็ยากุมเนาะครับ ก็มีแต่อยากนอนมีแต่ง่วงมีแต่อยากนอนก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังนะครับ หือ
ร้องเพลงดึก
หมอว่าจั่งใด
คออักเสบคอบวม
อืม
ลองใส่เสียงร้องเพลงหลายๆร้องอยู่เบิดคืน
ว้าย มื้อคืนนี่มื้อคืนนี่ไป สงบอัน นั่นอยู่บ่
ฮะ
มื้อคืนนี่ไปสงบอัน พวกอาละวาดอยู่หน้าเวทีอยู่บ่สห
บ่ได้ควบคุมการแสดง
เอ้า สหบ่แม่นบ่
ลงเวทีบ่ได้
สหแหม่ม
ลงเวทีบ่ได้เมื่อคืน ฉีดยาแล้วค่ะฉีดยาแล้วเข็มหนึ่งแล้ว
ฉีดยา แล้วก็ได้ยา
ได้ยาไปกิน
กันไว้ครับกันไว้กันไว้
เตรียม บ่ได้กันละเป็นเนาะ
แต่ว่าเพชรจ้านั่นหายแล้วครับเพชรจ้า เย็นส่วยๆแล้วเพชรจ้า เหลือพ่อใหญ่เหลือแม่กับพ่อ คนน้อยก็กันไว้ก่อนครับคนน้อย มื้ออื่นก็เดินทางยาวๆ <coughs> มื้ออื่นเพชรจ้าก็ไปโรงเรียนได้เรียบร้อยแล้วครับ ไปนี่ก็ต้องกินยาก่อนก่อนนอน มื้ออื่นก็เดินทางประมาณ จักกิโลบ่ทันได้รู้พิกัด
567 กิโล
มื้ออื่นน่ะ
เออ
อู้
ก็กรุงเทพเนาะ
เช็กยางเดี๋ยวเช็กยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนนี่ก่อนมื้ออื่น
ได้แล้วบ่ บอกอาการ
ปวดดาก
ปวดเนาะปวดเนาะตอนสีแม่ก้นปวด
เดี๋ยวๆๆๆอิหยังนั่น โอ๊ย
เจ็บดาก
แต่คือเป็นตั้งแต่ยาอะไร
ไปได้ยาหยัง
บ่
อ๋อ
เอาอีหลาคือได้แก้อักเสบแม่คือบ่ได้
แผงคออักเสบ
เออนี่แก้อักเสบ
คอแดงคออักเสบ
คือกันนั่นแหละ ถ้าไอเป็นจั่งซั้นแหละ
เห็นยาตัวหนึ่งเขาแพ้กันใน TikTok ตาย้านตาย้าน
อืม
แพ้ยาแล้วเป็นถึงขั้นชีวิตอะ
เฮ้ย
น่าจะเป็นยา
อันนี้เขาบ่เป็นหยังดอก
แก้ปวดหรืออิหยังนี่แหละ ต้องบอกหมอว่าแพ้เดะเพราะว่าย้าน
ไอ้ แม่นถ้าเราแพ้ยาหยังก็ต้องบอกหมอสังเกตบ่ไปหาหมอหมอสิถามหรือเภสัชเขาก็สิถามว่าคุณแพ้ยาอะไรไหมอืม
บ่
ได้แล้วบ่
นี่อันนี้หมอจุน ถือว่าเป็นคลินิกที่เขาเอิ้นอิหยัง คนรู้จักหลายในโซนเสลภูมิเนาะ
อืม
บ้านขอมตำบลขอม
ในฟังซี่ก็มาหาแม่จุนเด้
ข้าม
ทางอาจสามารถก็มา
ข้ามอำเภอก็มานะครับข้ามจังหวัดก็มานะครับคลินิกนี่
เพราะว่ายาดี
คือว่ายาดี จั่งเป็นไข้นี่ก็มาฉีดเข็มหนึ่งก็เซานะครับ คือว่าเพิ่นจัดยาถูกนะครับจัดยาถูกกับอาการ
เหลือจักนาทีคะ
เอามื้ออื่นเราก็เตรียมตัวเดินทางมื้ออื่น เฮ็ดธุระเรียบร้อยแหน่ก็สิ
มื้อนั้นจะทันจะโมงพ่อบอก
น่าจะประมาณช่วงบ่ายก็ได้
แล้วเราจะไปเฮ็ดธุระแถวราชภัฏเนาะ
เฮ็ดธุระแถวราชภัฏแล้วก็เรียบร้อยธุระแล้วก็เลยไปเลยบ่
ฮะ เลยไปเลยบ่
ของพี่ก้อยก็
นอนบ่เต็มอิ่มเลย
ของพี่ก้อยก็เอามาไว้แล้ว ขึ้นรถเรียบร้อย
พี่ก้อยก็ฝากชุดอยู่บ้าน
คือว่า
เพราะว่าเอื้อยขึ้นเครื่องบิน เอื้อยลางานบ่ได้เพราะว่าเป็นตัวหลักเนาะ พี่ก็ต้องไปกลับไปกลับเครื่องบินตลอด แต่ว่าหนูลาได้ไงหนูก็เอื้อยก็เลยฝากของนำหนู
เสื้อผ้าก็เลยชุดอะไรก็เลยไว้ในรถ
ใกล้สิฮอดแล้วนะคะ หากคนจะสู้ต้องอยู่ให้เป็น
อา
อีก2 มื้อสิได้ฟังเพลงเต็มแล้ว
20นี้นะครับ 20นี้ถล่มแชร์ถล่มไลก์นะครับผม
ใจสิขาด ไปพ่อ
เปิดเลย
เปิดเครื่องมือเลย
20กุมภานี้ ไลก์ให้แชร์เอาพ่อต้นไปหาพ่อต้น
พ่อต้นก็ท่าอยู่บ้าน เพราะว่า มาฉีดยากันเบิดค่ะ บ่สบายก็บ่อยากอันนี้เพิ่นปานใด เป็นหยังเวลานอนอยู่แอร์ตื่นขึ้นมันต้องเจ็บคอตลอดเลยพ่อ
มันเย็น
แต่ว่านอนพัดลมบ่เป็นหยังเดะ
มันร้อน อากาศข้างนอกมันร้อนแล้วไปถึงแอร์มันเย็น มันเลยปรับตัวบ่ทัน
บ่แม่นเจ้าของนอนอ้าปากบ่เนาะ
อย่าว่าเถอะ
<laughs>
นี่นะคะได้ยาสามอัน อันนี้ก็สิเป็นที่คุ้นเคยแหน่ เพราะว่า น่าจะกินหลายคนอยู่ แก้อักเสบ คออักเสบ หมอส่องคอเบิ่งให้ โอเคค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย